สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
แน่แน่
อยู่กับเราทั้งสองทีมค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมนางฟ้าจำแลงและเทพบุตรตัวจริง
มีใครมาของคุณนางฟ้าจำแรง
นางฟ้าจำแลงของดิฉันมาครบค่ะนำทีมโดยนางฟ้าตัวแม่คุณอรนภากฤษฎีค่ะคุณกมลชัดเสนค่ะคุณก้องปิยะคุณเอกกี้น้องตุ้มและน้องปอยสุดสวย
ครับ นี่ และอีกทีมหนึงนะครับเทพบุตรตัวจริงนำทีมโดยป๋าโน้ตเชิญยิ้มคุณโลมพัชตาคุณหลุยส์สกอตคุณอ้วนรังสิตคุณแจ็ค
ค่ะ
AF4 และคุณตั๊กบริบูรณ์
ผู้ร่วมศึกของเราทั้งนางฟ้าและเทพบุตรเนี่ยนะนอกจากสวยหล่ออารมณ์ดีแล้วเนี่ยใครได้ไปเป็นแฟนไปเป็นแม่ไปเป็นลูก
ไปอยู่ในครอบ
ไปเป็นคนรักไปเป็นอะไรก็ได้รับรองว่าอารมณ์ดีทั้งวัน
แต่เรื่องราวของเรานี่สิ
อันนี้อ่อนข้อให้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นการเปิดศึกข้อที่
หนึ่ง ราศีใดหึงโหดที่สุด
อ่ะไปเริ่มที่ตั๊กค่ะน้องตั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอบว่าราศี
ครับผม
เมถุนค่ะ
น้องอ้วนครับผม
เหรอ
คือที่ผมนะฮะจะมาตอบเพราะว่าน้องอ้วนนะครับเป็นคนที่
ครับ
มีแฟนเยอะถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปคบคนอื่นเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเกิดอาการหึงหวง ขึ้นมาได้
ค่ะ
ครับผม
แล้วคุณหึงไหม
ผมนะฮะจะคอยบอกกับแฟนเสมอว่า ให้รักผมรักผมที่ใจของผม
พูดเป็นภาษาอังกฤษสิเพราะว่าแฟนคุณต้องพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อใช่ครับผม
งั้นเจอที่กล้องเลยแฟนคุณกำลังมองคุณอยู่ทางบ้านค่ะ
โอเค ผมก็จะบอกกับเขาเสมอว่า if you love me don't love me because I'm handsome guy love me because it's me my heart is for you
ลุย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 ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ภาษาอังกฤษเป็นไง
ใช้ได้ไหมเป็นไงเป็นไง
ภาษาอังกฤษมันเป็นแบบว่า ดิฉันว่าราศีเนี่ยน่าจะเป็นราศีที่มีความยุติธรรม ต้องการทุกสิ่งอย่างให้มันเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ดังนั้นใครที่จะไม่ยุติธรรมมาลิดรอนสิทธิหรือว่าทำลายจิตใจไม่ยอม
เขาไม่ยอม อ้าว
เขาคือราศี
ตุลพี่ก้อง
ก้อง
หึงโหดเคยเห็นอาการเขาหึงชายหนุ่มไหมเขาหึงใคร
เวลาเขาหึงแล้วเขากินค่ะ
อ๋อ
กับหนุ่มคนหนึ่งนะ
เออ
ผลปรากฏว่า
พี่หมา
เป็นการเตือนครั้งที่หนึ่ง
ฉันรู้หมดแหละใครเป็นยังไงอ่ะนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เพื่อนเนี่ย มางาบไปโอ้โหรับไม่ได้แทบเป็นแทบตายอาฆาตพยาบาทก็ต้องไม่รู้จะทำยังไงเอาแต่กินอ่ะกิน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  จนเป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนพร้อม
นี่เป็นทางออกเป็นทางออก
พี่ก้อง
ขอความกรุณายิ่งได้ไหมฮะ
ค่ะ
เวลาพี่มาพูดเนี่ยช่วยขึ้นแคปชั่นข้างใต้ด้วย
ว่า
โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง
มันเติมเยอะ
ผู้ชายอย่างผมก็ต้องชอบผู้หญิงสิ
ขอให้ได้ ดังที่พูด
เอ้ไปไม่ยุ่งแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วอ่ะโรมค่ะโรมค่ะโรมตอบว่าราศี ธนู
พี่ตั๊กเหรอครับ
ผมว่า
ราศีธนูเนี่ยมันจะโหดยังไง
มันจะน่ากลัวไหมล่ะเวลา
เพราะธนูเวลาโมโห
ต้องยิงอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียว
คือที่บอกว่า
ยังไง
ไม่หึงไม่หวงเนี่ยตัวดีเลยพี่ เขาซ่อนอะไรไว้ข้างในเยอะ
พี่เนี่ยมองภาพ คนติ๊งตองหึงไม่ออก
จริงฮะ เดี๋ยวคอยดูฮะ
มุดว่าแฟนฝรั่งเนี่ยแฟนฝรั่งไปอ่ะแฟนฝรั่งไปเกิดแฟนฝรั่ง
If you love me อะไรของเขาอ่ะ If you love me
If you love me you goodbye say you again tomorrow อะไรอย่างเงี้ย
Don't come back to my life.
อ๋อนี่
Get นี่เนี่ย
life
ได้นะ Please come back tomorrow ให้กลับมาพรุ่งนี้เลย
อ่ะไม่รู้แหละเห็นพี่ตั้งหึงมากกว่าเรานะ เคยหึงไหมเคยหึงไหม
ต้องหึงนะ
เคยไหม
เคยตอนนั้นนะที่หึงเมียไงสามี
ตอนไหนครับ
โหเรียกสามี
อ้อนออดอ้อนออดอ้อน
ถ้าคนดูเขาดูเฉพาะเทปพี่ตั๊กกับเทปนี้นะเขานึกว่าคนเป็นผัวเมียจริงๆเขาเรียกผัวจ๋าเมียกันแบบเต็มปาก
ตลอดเวลาตลอดเวลา
มันผิดตรงไหนล่ะ
แล้วน้องก็ไม่ปฏิเสธสักคำ
หึงโหดนี่ทำร้ายผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้ก็แล้วแต่เวลาหึงก็แบบหน้ามืดอาจจะบางคนตามไปตบก็ยังมีเลย
พี่ตั๊กตอบผมเนี่ยไม่ถูกนะครับพี่ตั๊กริมฝีปากผมอะทำร้ายผู้หญิงไม่ได้หรอกครับ
นี่ โอ้ยเฮ้ยพระเอกนี่มันมีวาทศิลป์อะไร
ราศี สิงห์
เอกกี้
เอกกี้นี่เอง
อันนี้ดูจากไม่ได้ดูจากตัวบุคคลนะครับเพราะทุกคนเนี่ยดูใจดีทุกคนก็ดูจาก ราศีเนี่ยสิงห์เนี่ยเป็นสิงโตเป็นเจ้าป่าก็คิดว่าถ้าเกิดใครมาแย่งไปเนี่ยจะต้องหึงโหดแน่
ๆมาดูน้องเอกกี้น้องอยากสิงใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่จะบอกว่าอ้วนเนี่ยเข้าถึงพี่มาก รู้ว่าพี่เป็นยังไง
โอ้โห
เพราะพี่ก็ตอบ
ราศีสิงห์เหมือนกันค่ะ
แล้วไงเอกกี้เป็นแบบหึงเหรอหรือไง
คือเห็นผมอย่างนี้คือเวลาที่ผมหึงนี่ผมแบบ คือมันพังเพราะความหึงมา
ตบจูบไหม
ไม่ตบจูบแต่แบบว่าแค่ขับรถปาดหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วหยุด แล้วเปิดกระจกแล้วก็ชี้หน้า
แค่นี้ อันตรายน้องเอกอันตราย
รุนแรง
ระวัง
แต่ตอนนี้ดีขึ้นครับ
ตอนนี้ดีขึ้น
รู้แล้วที่เขาขับรถปาดหน้าเพราะอยากให้ผู้ชายปาดหลัง
เหรอเอกกี้
ไม่ใช่มุกผมมุกหลุย
ไม่เลย
มุกนี้นะครับ เป็นของหลุยส์สกอตนะครับ แต่ยืมมือเป็นหลอกเครื่องมือใช้เขา
มันโดนหลอกใช้แล้วดูเลยหลุยหลอกผมอะ
อ่ะไม่รู้อ่ะน้องเอกคิดว่าเป็นตัวเอง
น้องโต้ม
จริงๆแล้วที่แรกตุ้มว่าจะตอบราศีเมษเพราะว่าพี่สาวตุ้มเนี่ยเป็นคนเกิดราศีเมษ
ราศีเมษใช่ไหมคะ
ค่ะราศีเมษเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่โมโหร้ายมาก ถ้าใครมาแบบว่ายุ่งกับแฟนเขาเนี่ยคือเป็นเรื่องแน่ๆ แต่ทีนี้วิเคราะห์มาแล้วน่าจะเป็น
ราศี สิงห์ค่ะพี่เอกกี้เหมือนกัน
พี่เอก
เพราะอะไรถึงเป็นเอก
คิดทำไมถึงเป็นพี่เอก
เขาเป็นคนดูเงียบๆด้วยน่าจะโมโหร้าย
อ๋อคนเงียบๆน่าจะโมโหร้าย
แล้วตา
พี่สุนารีนะครับ
ฮะ
น้องตุ้มเหรอครับใครตุ้มเตะไปเลย
สุนารีป่ะฮะ
ตุ้มจ๋าตุ้มพี่ขอร้องเลยเถอะช่วยโดดเตะก้านคอพี่
จัดให้พวกพี่นิดนึง
จัดให้จัดให้เอามาดูแจ็คกี้
มาดูแจ็คกี้
วิเคราะห์จากตัวเอง
แจ็คกี้มังกร
เรื่องของอารมณ์หึงโหดนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกราศีแต่ราศีใดที่ขึ้นชื่อเรื่องหึงโหดที่สุดพักสักครู่ช่วงหน้ามาฟันธงร่วมเปิดศึกโดย